คุณปวดหัวกับทีมงานมากเลยอยู่ดีนางก็มาถามว่าพี่ชัยคะถ้าให้เดินทางแล้วก็สามารถพกเอาสกินแคร์ไปได้ชิ้นเดียวพี่ชัยจะเลือกอะไรคือแน่ใจว่าจะบ้าเหรอพูดอะไรอ่ะจะเป็นไปได้ยังไงใครจะเดินทางด้วยสกินแคร์ชิ้นเดียวในโลกเสมือนจริงที่เขาสมมุติขึ้นมาแบบนั้นเนี่ยนะฮะก็จะขอเลือกเป็นครีมกันแดดแล้วกันถ้าชัยจะต้องเลือกเดินทางด้วยสกินแคร์ชิ้นเดียวซึ่งเป็นครีมกันแดดเนี่ยครีมกันแดดนั้นก็จะต้องดูแลผิวอย่างครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพในการปกป้องผิวจากแสงแดดช่วยบำรุงผิวได้ด้วยและที่สำคัญก็คือต้องทำหน้าที่เป็นเหมือนเมคอัพเบาๆในตัวนะครับเมื่อคุณทั้งปกป้องทั้งบำรุงคุณก็ไม่ต้องพกอะไรไปเยอะแยะ เนี่ยชอบมาก สีเนี้ยสวยใช้แล้วหน้า bright ทันทีและจะบอกว่าใช้เป็น primer ได้เลยนะคุณ วันนี้ก็จะมาแนะนำครีมกันแดดที่ใช้มาเกือบปีแล้ว แล้วก็ชอบมากๆ ครีมกันแดดของ Acseine เนี่ยนะครับชัยเคยนำมาสาธิตในเทปแต่งหน้ากลบฝ้า 1 ครั้งมาป้ายยา 1 ครั้งนะฮะจริงๆเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบรนด์ที่ชื่อว่า Acseine เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเขามีมาประมาณ 49 ปีแล้วนะก็คือเริ่มก่อตั้งในปี 1970 จะเป็นยุคที่ผู้หญิงแต่งหน้าจัดมากแต่งตัวก็จัดปาร์ตี้ก็จัดทำให้ผู้หญิงญี่ปุ่นในยุคนั้นเนี่ยนะครับเกิดอาการแพ้ระคายเคืองคงอาจจะมาทั้งจากการแต่งหน้าจัดแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพออะไรต่างๆนะทีนี้แบรนด์ Acseine เขาก็เลยไปจับมือกับสถาบันวิจัยผิวหนังนะครับเพื่อคิดค้นสกินแคร์ที่จะมารับมือปัญหาผิวที่มีความระคายเคืองในช่วงนั้นจุดเด่นของแบรนด์เนี่ยนะครับก็คือคิดค้นขึ้นมาสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะครับแล้วก็ป้องกันการระคายเคืองเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ของแบรนด์ที่ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Allergen Control System นะครับเพื่อมาปกป้องผิวนะครับจากสารหรือว่าส่วนผสมในเมคอัพหรือในสกินแคร์ที่อาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ชัยก็ได้ลองครีมกันแดด 2 อันนี้ ใช้หยิบฝาสีส้มมาก่อน ชื่อเต็มของเขาก็คือ Super Sun Shield Bright Veil ACS Technology for Sensitive Skin เขามี SPF 50 plus คุณดูสิฮะ PA ยัง 4 บวกอีกคุณ เมื่อกี้ที่บอกว่าจะท้าทายกันใช่ไหม เดินทางด้วยสกินแคร์ชิ้นเดียว นี่ไงฮะ บีบออกมา นี่ครีมกันแดดหรือ base หรือ primer กันแน่นะฮะ เพราะว่ามีเนื้อเป็นสีพีชอย่างเงี้ยนะฮะ ทาไปแล้วเนี่ยนะฮะ สีที่เคยแบบว่าเหมือนสว่างอ่ะเขาก็จะระเหยออกไปนะฮะ ทิ้งเอาไว้แต่ความชุ่มชื่น แล้วก็ไม่เหนียวไม่หนักเหมือนตอนที่เราลูบออกมาตอนแรก อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนมากเลยชัยรู้สึกว่าเขาช่วยเติมเต็มร่องผิว ให้ผิวเราเนี่ยมันเรียบเนียนขึ้นเหมือนไปเตรียมผิว เวลาที่ชัยแต่งหน้าลงไปอ่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะเขาทำหน้าที่เหมือนเป็นกาวที่ยึดรองพื้นเนี่ยให้ fix ติดอยู่บนผิวเนี่ยแบบ long lasting คือใช้แทบไม่ต้อง touch up เลย ซึ่งมัน work มากจริง ๆ นะคุณ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ความชุ่มชื่น แต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้หน้าเรามันขึ้น สีขาวเนี่ยนะครับก็คือ Super Sun Shield ACS Technology for Sensitive Skin สีขาวเนี่ยให้ดูเนื้อก่อน เนื้อจะออกเป็นสีเบจ Bright Veil จะเนื้อเป็นสีพีชมากกว่า สีขาวเนี่ยเนื้อจะเบากว่านิดนึง ในขณะที่สีพีชเนี่ยเนื้อจะข้นขึ้นมาหน่อย ต่อให้ข้นขึ้นมาหน่อยก็ยังซึมเร็ว ไม่ทำให้ใบหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเหนียวหน้าหนักหน้า จริงๆเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนฟิล์มเคลือบผิวเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะทำให้อุดตัน หรือว่าจะทำให้หน้ามัน และที่เพิ่มขึ้นมาพิเศษมากขึ้นก็คือตัวสีส้มเนี่ยนะครับจะช่วยปรับสีผิวให้ดูสว่างขึ้น และยิ่งถ้าใครแบบว่าหมองคล้ำหน้าไม่สดใสอ่ะมีฝ้ามีกระอะไรเงี้ยใช้อ่ะมันจะปรับให้สีผิวของคุณดู bright ขึ้น แต่ทีนี้หลายคนนะครับที่อาจจะชอบความเบาของเนื้อครีมกันแดดก็เลือกใช้เป็นสูตรฝาสีขาวแทนก็ได้ แล้วเขาก็มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Perfect Veil ทำหน้าที่เป็นเหมือนม่าน ป้องกันไม่ให้ผิวของเราเนี่ยไปสัมผัสกับสารในเมคอัพไม่ว่าจะเป็นรองพื้น แป้งฝุ่น แป้งผสมรองพื้นอายแชโดว์ blush on อะไรต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวนะฮะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือผิวที่มีแนวโน้มที่จะเกิดการระคายเคืองง่ายเนี่ยจะต้อง love มากๆเลย ทั้ง 2 สูตรนี้นะครับยังเป็นครีมกันแดดแบบ Physical Sunscreen 100% ใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดที่เป็นสูตร Physical ชัยแนะนำ2ขวดนี้เลยนะฮะทั้ง 2 ขวดนี้นะครับ 22 กรัม ขวดละ 1,300 บาท แล้วผู้ชายใช้ได้ไหม น่าจะขาวจะวอกไหม แล้วน่าจะมันไหม จะอุดตันหรือเปล่า สิ่งที่น้องกังวลเหล่านี้นะครับ จะไม่เกิดขึ้น ผู้ชายใช้ได้แน่นอน เดี๋ยวใช้ให้เคล็ดลับไปนิดนึง เวลาบีบออกมาแล้วนะฮะ อยากให้ warm นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเอามาทาที่ผิวนะฮะ อันนี้จะช่วยให้เนื้อครีมกันแดดเนี่ยกลืนเป็นเนื้อเดียวกับผิวได้ง่ายขึ้นนะครับคุณแล้วช่วยทำให้ผิวฉ่ำดูชุ่มชื่น ชอบชอบชุ่มชื่น แต่หน้าไม่มัน แถมยังช่วยให้เมคอัพติดทนทั้งวันเชื่อชัย Acseine ตอนนี้มีเคาน์เตอร์แล้วนะครับที่ประเทศไทยก็คือที่สยามทากาชิมายะไอคอนสยาม นอกจากที่สยามทากาชิมายะไอคอนสยามแล้วนะครับเขาก็ยังมี Pop-up Store ที่ Central World นะครับช่วงระหว่างวันที่ 29 สิงหาคมถึงวันที่ 11 กันยายน 2562 นะครับเขามีโปรโมชั่นคุณลดทุกชิ้น 10% และได้ข่าวว่าก็ยังมีโปรโมชั่น on top อะไรต่างๆ ขึ้นไปอีกมากมายก็ลองไปดูกันนะครับทีนี้ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ 2,500 บาทขึ้นไป รับฟรีไปเลยคุณนะฮะกระปุกนี้นะครับซึ่งเป็น blush แบบฝุ่นนะครับสีสวยมากนะฮะมีเฉพาะที่ Central World เท่านั้นนะครับอยากได้ต้องไวสวยไม่กลัวกลัวไวเชื่อชัย คือจริง ๆ แล้วในเคาน์เตอร์ของ Acseine เนี่ยนะครับเขามีสกินแคร์ตั้งแต่ cleanser moisturizer เซรั่มแล้วก็ยังมีเมคอัพทั้งในส่วนของ color แล้วก็ในส่วนของงานผิว ซึ่งงานผิวที่อยากจะมาแนะนำอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือแป้งผสมรองพื้นตลับนี้ ชื่อว่า Silky Moisture Foundation N เป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อบางเบา เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะครับ นี่จะบอกว่าปกปิดดีเลยนะ แล้วเนื้อลื่นมาก เขามีทั้งหมด 6 สี ราคาก็ refill 1,700 บาท แล้วก็ตัวตลับเนี่ยขายแยกอีก 400 บาท เวลาทาไปแล้วนะ ใครหน้ามันนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนความมันบนหน้าคุณเนี่ยนะฮะให้ดูเป็นความชุ่มชื่นสุขภาพดี ดูมี healthy glow ปิดดีหน้าไม่แป้งอ่ะคุณ ใครเป็นสายแป้งตลับขับรถมาไอคอนสยามนะฮะ เชิญเคาน์เตอร์ Acseine ที่สยามทากาชิมายะเชื่อชัย